มากันแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ล้อกันจมไม่เกะกะครับ ดูแล้วไม่เกะกะครับ เก็บตรงกลางแล้วครับทีนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้พามาชมตีนเสริมครับ ล้อใบพายบางคนจะเรียกล้อใบพายบางคนเรียกล้อกันจมนะครับ อันนี้ก็ใส่เกิบมาใหม่ครับ เสริมครับในรุ่น 5040D นะครับ ก็วงนี้นะครับน่าจะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับในกระทะเบอร์ขอบ28นะครับ เนี่ยรุ่นนี้นะครับขอบ28ใช้ได้หมดเลยนะครับ 5040D ของเราล้อหลังเป็นขอบ28ครับ ขอบ28เนี่ย ความสูงเขาก็จะประมาณนี้ครับก็เนี่ย เกือบแตะพื้นดิน ซ้ายขวาครบเลย ใบกวักหนาๆเลยครับ ใบกวัก ดูจากมือครับ ดูจากมือ โอ้ น่าจะประมาณ8นิ้วมือครับ ก็น่าจะ ตัวนี้น่าจะประมาณ8นิ้วครับ8 8 7 8นิ้วนี่แหละครับผม ถ้าดูจาก ถ้าเอาไม้บรรทัดมาวัดดูก็จะประมาณ นี่4ประมาณ7นิ้วครับผมความกว้างประมาณ7นิ้ว
เอาไป10 ใบครับ
10 ใบเนาะครับเนาะ
ครับ10 ใบครับ
10 ใบโอ้โหเหลือเฟือครับเหลือใช้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูรถใช้งานกันครับตอนนี้กินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูรถใช้งานกันนะครับแต่พื้นที่ที่จะไปเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ครับผมเอาติดไว้เสริมเฉยๆนะครับเผื่อเจอน้ำครับ รถลูกค้าเป็นสายรับจ้างครับ ตั้งใจมารับจ้างเลยนะครับ 5040D 40 แรงม้าครับ900 กว่าชั่วโมงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ฮอดรอบใหญ่แล้ว
ครับ
ใส่งานโอเคอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
โอ้เตียงไว้แต่ใส่ยางเดียวพวกนั้นลั่งเครื่องมือเอาจังซี่ละรถผมมันเป็นลั่งพลาสติกขวางยังสิซาใจก็อยากได้ยังสิแหละ
แนวเรา
เหลือกินเหลือกิน
มันอยู่ลงร่องหูพอดีครับเขาไม่ได้จอ
พอดีพอดีแมันบอก
ครับแต่ว่าเขามาจอหลังเหรอครับ
จอตะลั่งเอาพอดีละลั่งกันระบายน้ำพร้อมย่ำฝนตกฟ้าลง
เนี่ยครับจอหลังเราครับเอาลูกยางก็มาห้องห้องกันไปเสียครับ
แม่นลูกยาง
ครับลูกยางห้องห้อง
ถ้าบอลูกยางกับยางในรถแหละครับตัดเจาะหู้แหละครับเป็นปากเกนห้องนะครับ
ครับผม
รถแต่งสิ่งนะครับรถแต่งใส่งานครับ
เดี๋ยวยังไงใส่ท่อเสียอีกตรงนี้โอ้โหขนาดเลย
โก้ขนาดหุ่นเสาหลังคา เสาหลังคา อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถใส่งานกัน นี่เสาหลังคาก็สั่งมากครับ เดี๋ยวมาแต่งใส่รถลูกค้า เขาครับพี่น้อง พา กันมาเบิ่งรถนะครับ คิมหันมาเบิ่งรถลูกค้า มันเขาบางแกไอเราซื้อแนวอยากได้กินไว้ถ่าครับผมดีหลายครับผม นี่ครับมีฮอตเครื่องดื่มครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ต้อนรับแบบอย่างดีเลยกินข้าวน้ำกันครับพี่น้องกินข้าวแล้วจังสิพาไปเบิ่งรถทำงานครับมื้อนี้บ่ได้เอา GoPro มาครับกล้องสีสั้นๆนี่จักหน่อยครับกล้องบ่ค่อยงามปานใดครับผม
ครับ
จะค้ำดู
นี่มันต้องทำมันผ่านหมดร้านไหมเนี่ยนะมันเคยซิมเลยเนี่ย
ผ่านบ่ดี ด่านทางไหนนอน
ที่ดวงกลางครับผม
อยู่ตรงกลาง Very good ดีครับดี เอากินข้าวแล้วจังไปเบิ่งรถทำงานกันนะครับพี่น้อง 5040D ครับม่างป้าข้าวโพดครับพานหา ไปใส่ล้อกันจมมาครับ เผื่อไว้ปั่นโรตารี่มาสั่นลูกค้าว่า มัดเสาไว้พร้อมครับย่านมันบ่ลงครับ <laughs> ที่จริงมันก็ลงอยู่แล้วครับเมื่อกี้ลูกค้าไปเล่นงานแห้งดินเหนียวแข็งๆมาครับ ช่วงนี้ก็เลยใส่เสาไว้ด้วยนะครับ เห็นเขาใส่ก็เลยลองใส่ดูครับ <laughs> ก็ใช้ดีอยู่นะครับถ่วงน้ำหนัก ช่วงนั้นงานแห้งเยอะครับแต่ช่วงนี้งานน้ำเยอะ นี่มั่งป้าข้าวโพดครับพี่น้อง สายรับจ้างครับ ลูกค้าเป็นสายรับจ้างครับ เอากันแท้ทีนะ สุดแล้วโอ้ย อ๋อวานมันหน้าพื้นวานเป็นให้พื้นเดียวเป็นกันแท้ครับ ดินยังสี่กับ หมูครับผม หมูเลยครับดินอย่างนี้ครับสบายสบายเลย นี่เราจะเก็บขอบข้างหน้าก่อนครับ เก็บขอบก่อนนะครับนี่ไถมาทางนี้คือเราเก็บขอบก่อนครับ เก็บขอบแล้วก็จะย้อนสอนนะครับ เก็บขอบเสร็จก็ไถวนเข้าครับนี่ วนเข้ามาแล้วครับเก็บขอบเก็บขอบ เสียงป่านรถไหม รถ จะพันชั่วโมงแล้วนะครับ รถจะพันชั่วโมงแล้ว เอาไปเนี่ยจะครบปีแล้วครับอีกเดือนเดียวก็ครบปี ใส่ล้อกันจมซะด้วยช่วงนี้น้ำเยอะครับ ก็ต้องเผื่อไว้หน่อย เสียงนี่อย่างดุเลยครับ 5040D 40 แรงม้า ไม่มีเทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์ 2,900 ซีซีครับ นี่แล่นขึ้นนนทางละบัดที่นี่ แล้วก็สิลงมุมพุ่น นี่ลูกค้าก็รับรถกับคิมหันไปจากโคตรปีแล้วครับก็ใช้งานดีๆอยู่ครับ เที่ยวมาส่องเรื่อยๆครับผมถ้าผ่านมาก็พยายามมาส่องดูเรื่อยๆครับ เสียงคอไหม อันนี้ไม่มีเทอร์โบครับแต่เสียงมันจะออกวิดวีดนิดนึงครับผมเสียงวิดวีดนิดหน่อยนะครับเพราะเราแต่งปลายท่อไว้ครับจะใส่ลิ้น แต่งเสียงครับ ดูผลงานเขาครับ เนี่ยวันนี้ไม่ได้โชว์การใช้งานล้อกันจมเลยนะครับ วันนี้มาเก็บงานแห้งครับผม ไม่ได้แห้งสิดินชุ่มๆอย่างเงี้ยชอบสบายเลยครับ กินง่ายครับดินอย่างนี้ คราวนี้ลูกค้าออกผ่านสกต.ครับ ออกเงินสดผ่านสกต.ครับเป็นหนี้ธกส.ครับ ก็เบื้องต้นจากที่สอบถามลูกค้าดูลูกค้าบอกว่าคุ้มครับ รถเราก็ ถ้าทำงานไถอย่างเงี้ยสบายครับประหยัด คุ้มครับช่วงนี้น้ำมันแพงครับ รถเราก็เหลือทอนกลับบ้าน นะครับ ก็ มีกินมีใช้ครับ จากที่ถามดูนะครับจากที่ถามลูกค้าดู อีกอย่างเราก็ไม่ได้เป็นหนี้เยอะครับรุ่น40แรงเนี่ยราคาไม่แรงครับ ราคาก็จับต้องง่ายครับถ้าเปรียบเทียบกับขนาดตัวรถออปชั่นหรือการใช้งานเนี่ยถือว่าคุ้มมากครับ ตัวรถอยู่ที่ 580,000 ครับ อุปกรณ์ครบ3ชุดก็ถ้าเข้าสินเชื่อก็อยู่ประมาณ 730,000 740,000 ไม่เกินนี้ครับ ดูเขาทำงานครับ ไถออกมาได้สวยเลยนะครับ มากันแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ล้อกันจมไม่เกะกะครับ ดูแล้วไม่เกะกะครับ เก็บตรงกลางแล้วครับทีนี้ โอ้หมัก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  เหลือกินเหลือใส่อีหลีครับ40แรง ลูกค้าบอกว่าตั้งแต่ออกจอห์นเดียร์มานี่งานต่อเนื่องครับงานต่อเนื่องทุกวันเดี๋ยวจะไปถามให้ดูครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะไปถามให้ดู เก็บขอบนิดหน่อยเก็บมุมครับเก็บมุมเก็บมุม ไม่ได้เก็บเยอะครับ มุมมีแหลมอยู่ตรงนี้หน่อยนึงครับผม จังหวะวางหางนี่แหละครับมืออาชีพจริงๆครับ เนี่ยสายรับจ้างครับ ออกมารับจ้างก็คุ้มครับ อันนี้ตัดหัวงานครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ที่เก็บไปแล้ว เนียนๆเลยครับเนียนๆเลยครับมุมนี้เนียนๆเลยเนียนๆ เราจะเก็บร่องกลางครับทีนี้ เก็บร่องกลางเบาๆ ไม่ต้องเอาลงลึกครับเก็บร่องกลาง เอาลงแค่นี้พอ เรียบร้อยครับสวยงาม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  เดี๋ยวอย่าเฝ้าไป FC ข่อยบ่เสือ
ฮะ
ตั้งแต่ออกจอห์นเดียมาเป็นไหน
ดีครับใช่ดีครับผม
ได้ดีอยู่เนาะครับขี่บ่ตั้งก้อนพอละ
ครับ ขี่ไปตอน24 ชั่วโมงไม่แม่น24แม่2 มื้อค่อยดับเท่านึงก็มีรถอะ
สองมือยังขับเจอหนึ่ง
ครับ
ครับ ในบ้านนี่รถก็มีหลายอยู่
มีอยู่รถ
เขาคือบ่จ้าง
มีสองคันนะครับแล้วแต่เนื้องานนะครับผม
แล้วแต่หนางาน
ครับ
งานยากมักอื่นถ้าเฮานี่ละเนาะ
เมียนะครับ ถ้างานแข่งงานอื่นเนาะครับว่างานนิ่มก็อื่นที่สม
งานแก่นๆนี่เอิ้นตายแต่เฮาโอ้ลูกค้าก็ได้นะครับ
แม่นครับเงินตายแต่เขา ครับผม งานเตียนเงินตาย
โอ้ บ่เคียงได้อล่ะผมเบิ่งนี่บ่เคียงเด้
ครับเนี่ย
บ่เคียงบ่เคียงบ่เคียง
งานน่ะมีแต่งานเขาเนี่ยรถเขาเบิดได้ครับ
แม่นบ่
ครับขึ้นไปแม่นเบิดแล้วพูดเขา
ไม่บาดที่นี่
แม่นหลวงลงหัวพูดนะครับผม
พูดนะ
เมียให้มาปูกับพูดนะฮะ
ท่านนี่มีเวลาไปเฮ็ดให้เขาเจ้าอยู่
บัวได้เขาไทยแล้ววันแล้วนะ
เฮ้ยบ่ทันแล้วอ๋อเห็นห้อยไถนวลๆอยู่ทางผลด้วยนะ
ครับไทยนะครับครับเนี่ยนี่กับป้านี่ย่านี่กับหมูป้านั่นกับเมีย
งานหลายครับ
อ้อมบ้านครับผม ทำงานอ้อมบ้านอยู่
คุ้มบ่ถามอีหลีเลยครับผมถามจริงๆเลยถามแบบว่าตัว FC ผมเลย
คุ้มครับคุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่
เหลือท่อนหลายอยู่แม่นว่ามื้อนึงนี่
เลยเครื่องอยู่ครับ
เลยเครื่องอยู่เอาดีสั่นถ้าเหลือท่อนเลยเครื่องนี่ดีอยู่
เลยเครื่องอยู่ครับถ้าขับเองเนี่ยแหละครับถ้าจ้างคนกัน
โอ้ยอย่าไปจ้างอย่าไปจ้างอย่าไปจ้างเฮาสายรับจ้างอยู่แล้วเนาะ
ถ้าขับเอง เมียนะครับ
เอาโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆสำหรับข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลให้
ครับผม ครับ
FC บางคนเขายังบ่เชื่ออยู่นะครับ
ครับ
อยู่ไกลศูนย์ผมอยู่เด้
ครับ
จักโลคือประมาณ
มันเป็นร้อยกว่าโลอยู่ครับ
100 กว่าโลอยู่เด้เนาะนะครับ
ร้อยกว่าโลครับ
เรียนมาส่องเบิ่งนะครับเอาเสาหลังคาเท่ๆมาให้
ครับ
นะครับ
ท่านได้ใช้ครับป้า
ท่านได้ใส่ฟ้าวหลาย
ป้าไว้
กระจกจังสั่งเอาเด้อ
ครับผม
ลาซาด้ามีบ่อึดประมาณ100ปลายนี่ละ
ครับ
กระจกรวมค่าส่งกระจกประมาณ170นี่ละ
ครับผม
เอาจังสั่งมาใส่เอานะครับรบกวนซ้ำนี่แหละครับ
ครับผม
เรียบร้อยครับ FC สำหรับผู้ใดอยากได้รถไถจอห์นเดียร์ครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปครับ 092-535-7371 ครับคิมหันผู้บ่าวจอห์นเดียร์ยินดีรับใช้ยินดีบริการครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แน่นอนวะ
นี่นะครับ
<laughs> FC ข่อย